กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกลับมากับ Among Us ครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Among Us แบบธรรมดาวันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดซอมบี้ครับพี่น้อง ซึ่งก็จะมีพี่ชามะคุงนะครับมีพี่ไม้นะครับมี Eva gamer นะครับมีพี่จุ๊บแจงครับมี oporcony คนไม่สวยแล้วก็zBing แล้วก็หนังส้มนีนั่นเองนะครับผมในโหมดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบต่างจากโหมดธรรมดาทั่วไปเพราะว่ามันจะเล่นแบบซอมบี้นะครับเป็นยังไงไม่รู้เพราะไม่เคยเล่นเลยเราไปดูในเกมพร้อมกันเลยครับเอาละเริ่มกันแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มมาเราไม่ได้เป็นซอมบี้
ใครเป็นใครเป็นแล้วปิดนะอย่าเพิ่งล่านะ
เราก็จะต้องหนีนะครับ
ใครเป็นพยาธิ
ใครกินซอยจุ
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นซอมบี้นะคะใครเป็นซอมบี้ไปยืนอยู่
เราก็จะต้องหนีแล้วก็ไปทำ quest ก่อนครับ
นับด้วยนับด้วย
ติดประตูเลย
ท่านผู้ชม
นับแล้วนะ
รับเลย
เริ่มทำ quest แล้ว
นับเลยใครเป็น
ไอ้มันมันมันลงไปแล้วผมเป็นซอมบี้ครับ
เริ่มทำ quest แล้วครับผม
ใครกินซอย จุ
Let's go let's go let's go let's go
ผมซอยจูอูอูอีอีอาอาโอโอ
เอาล่ะตอนนี้นะคะมีซอมบี้ปรากฏตัวเรียบร้อยแล้วและกติกาของเกมนี้ก็คือซอมบี้ห้าม sabotage เด็ดขาดนะคะ
ใครเป็นซอมบี้ไม่รู้ เอาละโหลดก่อน
เฮ้ยใครสแกนเนี่ย
ผม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย พี่ไม่เอางี้โอ้โห
เจ๊งเลย
เวเดอร์
จบแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมผมเพิ่งสแกนไป
เลย
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้มีคนโดนฆ่าไปแล้วรู้สึกว่าจะได้ยิน
เมื่อกี้เองครับ โอ้โ
สอง
เสียง
ห
คนป่ะ
พี่กิตอยู่พี่กิตร้องว่า
เออ
แฮ่แฮ่เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจหมด
ตายแล้วผม
มีทางนั้นมีระวังนะกิจอยู่ไหนเหรอคะ
เลย โอเคโอเคตอนนี้ขอ
ถาม
ขอ
เฮ้ย
คุณถามซอมบี้อย่างนี้เลยเหรอ
คิวอาร์โค้ดแป๊บ
เราอยู่บ้านเราอยู่บ้าน
เอาล่ะจังหวะนี้เราทำภารกิจไปได้สองแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่ไหนกันเนี่ย
ตายแล้วท่านผู้ชม
บอก
รู้สึกซอมบี้เงียบมากเลยอะ
ผมกำลังหาอยู่ท่านผู้ชม
เฮ้ยซอมบี้
ไม่มีใคร
เดี๋ยวซอมบี้ไปดูกล้องก่อน
ซอมบี้เยอะมากซอมบี้โคตรเยอะ
อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน
โอ้โห เฮ้ย เจอแล้วเรียบร้อย กินไปอีกหนึ่ง
พี่แป้งพี่แป้งทำคนกันเองพี่แป้งทำกันเอง
เรียบร้อย
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ครับท่านผู้ชมแต่ละคนอยู่ไหนบ้างไม่รู้
อยากกินสมอง
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว
อยาก
เฮ้ย
เจอวิ่งวิ่ง
กินสมอง
เฮ้ยใคร
ตามเฮ้ยหนีไปไหนอะหนีไปไหน
คนที่อยู่ดาวนี
เฮ้ยคนไปไหนวะคนนี้ไหนวะคนนี้
้
มา
ใครอยู่แถวแถวจรวดหรือเปล่
หนีไปไหนแล้ว
มากินซอยจุด้วย
า
สี่อยู่ไหน
กัน
แล้วเราจะกินซอยจุ
มันมีพยาธิ
เฮ้ยเราซอมบี้มี
พูดออกมานี่ใคร
พี่พี่พี่
คนเข้าไปสแกนตัว
เหลือกี่คน
นี่เราเห็นมีคนเข้าไปอยู่ที่พ่น
โหแล้วผมกลายเป็นซอมบี้อย่างไวอะท่านผู้ชม
อ้าวเดินมาชนเอง
เฮ้ยไปแล้ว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 
เดินมาชนเอง
อุตส่าห์ quest เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราต้องหาไล่ล่า
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว จะหนีไปไหนเรียบร้อยโอ้ชิวๆไปอีกหนึ่ง
เรียบร้อย
เป็นซอมบี้ทุกคนเลยทีนี้
เป็นฝ่ายชนะนะคะในเกมแรกบอกเลยว่านี่ก็เป็นการเล่นแบบวอร์มวอร์ม
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมประมาณนี้ นะครับ
ซ้อมๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราต้องรีบทำภารกิจให้ได้มากกว่านี้ปะ
ก็ดีนะแบบเล่นแบบอารมณ์วิ่งไล่จับอะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
ตาต่อไป
เอาเลยครับรอบที่สองรอบนี้เราจะต้องรอดครับผมบอกเลยครับ
ใครเป็นใครเป็น
บอกพี่เป็นบอกพี่เป็น
การหนี step หนีซอมบี้ของผมไม่ธรรมดาแน่นอน
สิบวิเลยสิบวิด้วยหนีแล้ว
เดี๋ยวขอมาทำ quest ตรงนี้ก่อน
หนีแล้วพวกเรา
ตรึดเอ้ยเชี่ยจะทันนะวะ
ภารกิจโอ้โห
ห้า
คือเราต้องทำ quest ไปจุกไปเว้ยท่านผู้
สอง
คุณเป็นอีกแล้วเหรอคุณยัง
ชม เนี่ย
เอ็ด
ไม่เลิกกินซอยจุ
สิบ
รีบไปทำ quest ก่อน
เก้า
เฮ้ย
แปด
พี่กิจเริ่มล่าเราแล้วนะผู้ชมครับ
เจ็ด หก
เอาล่ะจังหวะนี้
เอ้ยตรงตรงนี้ทำได้
ห้า
เราต้องรีบไปทำภารกิจกันก่อน
ตรงนี้ทำได้เราเราต้องรีบทำ quest ให้เสร็จก่อนก่อนที่ซอมบี้จะมานะผู้ชม
สาม สอง
ภารกิจของเราจะง่ายดายมาก
หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
อ่าซอมบี้น่าจะเริ่มล่าแล้วนะครับจากที่ได้ยินเสียงผมว่าเขาน่าจะอยู่โซนขวาบนแต่ว่า
โอ้โห
ไป
quest ที่เราต้องไปทำมันก็อยู่ขวาบนเหมือนกันนะคุณ
ที่ที่มันมีการล็อกสองชั้น
สแกนเร็วๆดิ
เชยเอาวะไปแอบดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อย
ของผมมี quest ยิงขยะอวกาศอ่ะ
step จุกเอา step จุก
แต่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 
ถ้า quest สแกนเนี่ยต้อง
อย่าง
แต่
เอาไว้
แย่อะ
แต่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 
ทำทีหลังเลยเว้ยคือแบบไม่ได้จริงๆ
ใครอยู่ในห้องในห้องล็อกสองชั้นน่ะ
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีใครได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนียนๆไปเนียนๆไปเนียนๆไปเฮ้ยโอ้โหข้างหน้ามีซอมบี้
เอาล่ะ ว่าจะมีคนออกไปแล้วครับผม
เฮ้ยแอบดูก่อนแอบดูก่อน
แต่ว่าเรายังคงถูกขังอยู่
เอ้ยเจ๊ย
เอาหวัดดี
เขาเห็นเราอะ
หวัดดี
ไม่เป็นดีว่ะเย
หวัดดีใครเนี่ยใครอ่ะใครอ่ะหวัดดีครับ
้ ย หลบมุมหลบมุมอย่าตามผม
เอาทำเอาทำ ทำไม เอาทำไมไม่เป็นอ่ะ
ก่อน รู้สึกว่าคนจะอยู่เยอะๆแถวแถวห้องแอดมิน
เอ้ยอ
มี
ไม่รู้ว่าหนีก่อนแล้วตอนนี้พี่แป้งกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ
ย่าพูดดิ
เอา
เฮ้ยอิชิโอ้โห
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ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 วงแตกวงแตก
ผมว่าเราออกขวาก่อนดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้เรายังรอดอยู่ อยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ขนาดนี้น่ะ
เอา quest
เฮ้ยฉันไม่รู้แล้วว่าฉันจะไปไหนดีฉันต้องรีบทำภารกิจภารกิจของเราอยู่ที่
โอ้
โอ้โหสแกนเอาวะสแกนตอนนี้น่าจะทันอยู่
ห้องสแกนตัว
ยกบอกอีกวะ
ถ้าเกิดว่าซอมบี้มาเราต้องลงเลยอะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมบอกเลย ของผม
ว่า
หวังว่าจะทันนะเฮ้ยเขาวิ่งหนีอะไรมาวะ
ตายรูดเอ้ยตายพูดเพราะรูดบัตรเมื่อกี้ หลายคนเลยเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหซอมบี้โอ้โหทางตันโอ้โห
หวัดดี
จะเสร็จอยู่แล้ว
เนี่ยเอ้ย
ก็
อะไรกันเนี่ย
ไอ้เนี่ย
โอ้โห ท่านผู้ชมแม่เอ้ย
เอ่อฉันได้กลิ่น
ภารกิจของเราใกล้
เฮ้ยจะเสร็จอยู่แล้ว
ทุกคน
จะเสร็จ
อันสุดท้ายอยู่แล้วพี่แป้งอยู่ไหนวะ
ผมได้กลิ่น
เฮ้ยแกได้กินอะไร
อีกแค่ quest เดียวเท่านั้น
นี่ไง
ผมได้กลิ่นโตโต
นี่ไง
เฮ้ยกินตัวตัวนั่นคิวตดหรือเปล่า
ผมได้กลิ่น มัน
เฮ้ย
มันไปไหน
รีบเปิดประตูดีกว่า
ภารกิจของเรา
แล้ว
โหผมนึกว่าเกมนี้ผมจะรอดนะ
เฮ้ย
แต่จะยิ่งใหญ่
เนี่ย step จุกนี่แต่ไอเครื่องสแกนไม่สแกนช้าพอแบบ
ไปดูกล้องกันว่ามันอยู่ไหนกัน
ซอมบี้ก็มีสมองเหรอซอมบี้ดูกล้องได้
มันเป็นทางตันน่ะ
เร็วๆดู
ซอมบี้ดู
มันเป็น quest
ไอคนทำ
กล้อง
ที่ทำไม่ได้วะท่านผู้ชมคือแบบแม่งช้า
ภารกิจเร็วๆมันจะเสร็จแล้วเนี่ย
เรียบร้อยโดนกินเลย
เฮ้ย ไปไปมันอยู่มันมันเติมน้ำมันอยู่มันเติมน้ำมัน
เออ
คุณอยู่ไหน
มัน
ตอนนี้เราทำภารกิจเดียวกับพี่โมนะครับ
เราหาอยู่ครับท่านผู้ชมครับคนสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหนได้ไปพี่แป้งนะคนสุดท้าย
ภารกิจ ตายเพราะรูดบัตร
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
เหลือใครบ้างเนี่ยใครเป็นคนอยู่ใครเป็นคนอยู่
ผมผม
ฉันจะฆ่าคุณ
เรียบร้อย <laughs> เขาเรียกดักทางออก
อ่า อ่าเจอซอมบี้ดักเจอซอมบี้ดักในรู
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมเป็นซอมบี้แบบพ่ายแพ้ฉันต้องไปตามหาตัว
อีกแค่ quest เดียวอีกแค่ quest เดียว
อันเรื่องเหลือใครเนี่ย
เร็ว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 
ไปไป
เออ
อ่า
โหเหลือคนรอดทั้งสามคนแน่
ซอมบี้กินหมดเลย
ตาต่อไป
เฮ้ยรอบนี้เราผมเป็นซอมบี้ผมเป็นซอมบี้
เฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้คิว
เกิดมาเราเป็นซอมบี้เลยว่ะท่านผู้ชม
นี่นี่บอกเลยว่า
รีบทำ quest นี้ก่อนเลย
เรามี
ไปเลย
คิวกินซอย
quest
ด่วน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 
จุ
เรามี quest
อือไปแล้ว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 
สาม
quest นี้ยากมากรีบไปแล้วรีบ
สอง
รีบไปรีบไปรีบไป
หนึ่งอ้าว
เอ้ย
ไล่แล้วนะ
นั่งก่อนพี่นั่ง
เเราเป็นซอมบี้คนแรกเว้ยท่านผู้ชม
โอ้ยตอนนี้ซอมบี้ออกอาละวาดแล้วในเมืองไทยของเรา
ผมว่าต้องมี
เฮ้ย
คนแอบอยู่แถวนี้แน่นอน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไห
อะไรอ่ะ
ใคร
เฮ้ยตรงนี้
น
ใครตอบใครตอบ
มันเยอะจังว่าคนอ่ะ
เอ
ใครตอบ
คิวมีคนอยู่แถวๆห้องแอดมินไหนคิวไปดูดิ
อ
ไอคิวห้องพยาบาลเต็มเลยห้องพยาบาลอ่ะ
ห้องพยาบาล
โอ้ย เฮ้ย อย่าบอกเขาไม่หวาน
ขอโทษ
บอกเขา
เรา
นะ
ทำไม
ผมมี
เอ๊ะฉันบอกเลยว่าฉันปลอดเชื้อฉัน
ผมมี quest หมุนวา
ผมรู้ว่าพวกคุณ
เป็นคนสะอาด
โอ้ quest หมุนวาล์วนี่คือหนักเลย
อยู่ขวาบนกำลังมีคนสแกนอยู่แน่นอน
เออ
แกไม่รู้รู้แต่ตรงนี้ต้องดาวน์โหลด
มีคนตายแล้วว่ะ
เฮ้ย
หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไอคิวมาจับเลย
อุ้ยอุ้ยมี
นี่ไงคนหนึ่ง <laughs> จะดีไม่ได้ จะดีไม่ได้
คิวคิวคิวมุดมุดท่อได้นะ
มุดท่อได้เหรอเอาสวยเด็กครับผม
ไม่อยู่ไกลท่อแล้วไม่อยู่ไกลท่อแล้ว
ใจใจ แล้วครับ
ซอมบี้มุดท่อ ซอมบี้มาแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่ไหน
หนูขอหนูขอ
อุ้ย
quest นี้ก่อน
<laughs> มีขอมีขอ quest ด้วย
โอ้ quest นี่มันช่างยากเย็นเหลือเกินมีการขับรถ
มีขอมีขอ quest ด้วยมีขอ quest
ภูมิโอ้โหแล้วไหนจะมาต้องส่อง
เฮ้ย
อุ้ยลุ้นมาก
ดาวอีก
กลัวกลัว กลัว
เรียบร้อย
โอ้ยเร็วหน่อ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 ยเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคโอเค เร็ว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 
เร็วเร็ว
เร็ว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 
ไม่เห็นใครเลยฉันไม่เห็นใคร
ใครใครอยู่ในห้องลมควันกับผมเนี่ย
ลมกว่า
เลย
อุ้ยไปด้วย
ผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้อยู่
อ่ะแน่ใครอยู่ตรงนี้
อี
ใครอยู่ตรงนี้
มุมอร่อยมุมอร่อยมุมอร่อย
จะบอกว่าตอนนี้แป้ง
เฮ้ยผมเสร็จแล้ว
quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
หาที่แอบเพื่อนหาที่แอบหาที่แอบ
ผมเสร็จเหมือนกันผมเสร็จเหมือนกัน
หนูกำลังหา
กันเพื่อน
quest อยู
คิดว่าจะ
่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมันมีคนมา
แอบพ้นเหรอ
อ่ะ
ไปเหรอไปไหน
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เร็ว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 
เฮ้ยหนูเสร็จแล้วเหมือนกันเสร็จแล้วเหมือนกัน
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เปิดให้หนูเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หาไม่เจออยู่ที่ไห
คนเดียวคน
แอบ
น
เดียวคนเดียว
แอบแอบ แป้งแป้งมาแอบมุมนี้เอาไปเหรอ
ผมเสร็จแล้วผมรออยู่
เดี๋ยวเท่านั้นจะผ่านแล้ว
หนูยังไม่เสร็จนะ
อยู่ที่ไหน
ซ่อนตัวอย่างเนียน เนียนมากแม่
ใครของใครคนเดียว
เอา เอาเหลือใครของ
ของปังของปังปัง
ของผมของผม
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วเหรอ
อ่าเก็บได้อีกคนหนึ่ง
อุ้ย
รอหน่อย
ปางเร็วปาง
รีบหนูรีบอยู่พี่เออหนูรีบ
ปางไปตายเลยปางไปตายเลย
ไม่
ฟังไม่ตายเลย
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เฮ้ยตอนตอนตอนนี้
เรียบร้อย
เนียน
โอ้รอดสี่คนว่ะ
เย
อะไรวะมาเป็นซอมบี้ตอนตอนสุดท้าย
้
แล้วทำไมฉันถึงต้องมาเป็นซอมบี้ตอนที่กำลังจะไปแอบในตู้หนังสือเนี่ย
คุณไม่วิ่งตามผมมาแป้ง
ใช่เลยครับ